เลขสองแสนห้าพุ่นน่ะ
กุ๊กครับ
เออกุ๊ก
ย่างไก่
ย่างไก่เนาะ เป็นแต่แซ่บแต่ว่าโอ้ซิมมึงจะค้ำแน่แซ่บซิมได้บ่เนี่ย
ไก่ย่างเป็นตัว
อืมเดี๋ยวนะ
หัวเต้าใส่ซิมได้ยังไง
ให้ซิมเลย
มันเจ้าบ่เป็นปอบรถอ่ะ
ซิมได้บ่ซิมแล้วว่าซิมมึงได้เองนะโอ้ยเดี๋ยวให้มันนั่นก่อนฮ้อนเว้ยฮ้อนมือก่อน
ถ่ายไว้ให้เจ๊เจ้าเบิ่งกัน
กู้หรอวะ
เออ
ข่อย
กุ๊ก
เบิ่งน้อง
มักเองเด้อเนี่ย
เออ
กุ๊ก
เอาก้อนแล้วเจ้า
โอ้จากกุ๊กเลยนะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กไงเนี่ยจากกุ๊กไงเนี่ย
ย่างไก่ครับ
เออเนี่ย
นี่กุ๊กครับ
เออนี่กุ๊ก
โอ้เพิ่นมักเพิ่นมักผมมามาใส่ไฟซื่อ
เฮ้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊กครับกุ๊ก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 
อันนี้เอาห่อห้าอันบ่
มันตัดต่อได้อยู่ดอก
มาเต้นกูนี่มันว่า
ไม่ใช่ปัญหาดอก
กูได้เป็นเจ้าที่ที่กูนี่ที่เจ้าของโฉนด
อันนี้ย้อย
เอามาลองดูให้กูเห็นลองดู
ย้อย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  พูดนะ
อายุอายาเถลำพ่นมาเนี่ย
อายอายาอายอายา
ย้อย
เอาเกียร์กันเชฟกระทะ
ย้อยก็จะได้กินละ
บรรยากาศร่มเย็นดีๆเนาะ
โอ้ยธรรมดาเราอยู่ในช่องเขากันเนาะ
นี่ย่างไก่เป็นตัว
คนทั้งหลังเลยกันไปใส่กันขึ้นฮอดกัน ยามเราเคยอยู่เคยกินน้ำกันละ
พอได้แล้วนะ
ในเรื่องนี้คือปั่นเขา คนปั่นเขาครับ
เบียร์บุญนะมันนั้นจะมาแสบกันเนาะ
อันนึงกินน้ำเลยยังไม่หงายแก้วเด้อ
เดี๋ยวผมจะเอาแก้วไว้นี่แหละ มันไม่มีแก้วบ่
ขี่แม่เออขี่เกี่ยมันขี่รถไฟบ่เป็นหยังดอก น่ากินคือเมื่อนั้นน่ะ ถ้ากันยัดหงายแก้ว
อีเกี่ยมเจ้
ขี่เกี่ยมมัน
ผมคนอุสารคามแต่ว่าน้ำอ้อมกิน
ราคามเจ้าคงนี่เนาะ
เพราะผมคนบ่ระบือ
มาต้องไปต้องของเราเดี๋ยว